สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่หน้าบ่าวหยองครับผมเนี่ยโอ้โห นี่ครับบรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งนาบ่าวหยองครับอันนี้ก็ท่อมน้อยเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ รอขายงัวอยู่เลี้ยงงัวงัวคลอดก่อนเพิ่นว่าออกลูกก่อน โอ้นี่ต้นบักม่วงในตำนานครับ
โดนอีหลีบ่ลงก็เถื่อ
ด้นนี่หลี อู้หน่วยยังเหลือหลายอยู่ครับ
นี่หน่อยๆมันก็ละเกินกันนี่หน่อยๆนะมาตามมัน
มีหน่วยน้อยๆขึ้นมาอีก
โอ้ย
จังไดอาจารย์หยอง
สวัสดีครับผม โอ้โห
เฮ็ดหยังคือเอาโคกมาตั้งไว้จังซี่นี่
สัมผัสบรรยากาศลูกทุ่งครับ
เอาสัมผัสบรรยากาศลูกทุ่ง
เบิ่ง ต้มไก่บ่
เบ้ ยเบิ่งอาจารย์โมเฮา
โอ้สวัสดีครับผม อันนี้บักฮุงในตำนานครับ
บักฮงกับบักฮงในตำนานครับโอ้ดกอีหลี
บ่ตำเดี๋ยวบ่ตำด้นวะเดี๋ยวบ่หิว
โอ้ยเลื่อนมาข้างๆบึ้ย เอาบรรยากาศจะทุ่งนาครับผมนี่ อันนี้ก็ บ่ทันได้หว่านข้าวบ่หยองนี่
บ่ครับไถหุดไถหุดกำลังแห้ง
โอ้กำลังไถหดกำลังแห้ง
เอาพริกทำนี่เด้อ บ่เผ็ดดอก
ใส่ อุ้ยบ่เผ็ดอีหลีนะ
บ่
แม่นบ่
ตำเลยเด้
โอ้ยสุขใดเล่าจะเท่า
ทุ่งนา
เรานั่งรอกิน
จวดพี่น้องจวด ของแซ่บครับ
เอาหยอง
ครับ
แก้วคือมีคำเตือนนี่
มี
ห้วย
ห้ามกินหลาย
โอ้ยแก้วจังไดคือมีคำเตือนห้ามดื่มเกินวันละ2แก้ว <laughs> หรือว่าห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดบ่
บ่ถึงสองดอกมันนี่
อู้
คนละสองแบน
เบิ่งครับพี่น้องเป็ดไก่บ่หยองเพียบนี่ จับตำปนแท้ละมื้อนี้
โอ้ยกลับลาบพูนเก็บผักคุณเก็บผัก
ฮะ อู้ยอันนี้กับต้นผัก ในตำนานครับพี่น้อง
โจ้
บ่ได้มาดนบ่ได้มาดนครับ
คิดถึงบรรยากาศครับเลยมาหา
พูดแล้ว ตำบักฮุง
นั่น
<laughs> บ่หยองตำส้มบักฮุงครับพี่น้องมื้อนี้
เปิดไทยครับเปิดไทยตำ
เปิดท้าย
เปิดไทยตำมีปังเอาจั่ว
จับไก่น้อยตำใส่น้ำเป็นหยังล่ะ
กินหอนเม็ดมันเลยมึง
โอ
เอาไก่ให้ไก่กินบักเน่ากัน
้ แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันแย่งกันกิน
โอ้ยผงชูรสบ่มีเห็นบ่
บ่ ใส่ผงชูรสก็ถือว่ายามที่มือเจ้าของ
<laughs> ครับเดี๋ยวรอ ชิมฝีมือบ่าวหยองในกันครับพี่น้อง
หอม
ตำส้มบักหุ่งตอนแลงครับ จากเพิ่นคิดจังไดเพิ่นพาผมออกมาทงนี่
เยอะๆใช่
เบิ่ง เกี่ยวบ่หยองคือจังมีคำเตือนนี่
ไก่กระเพาะ เยอะ
โอ้ ไม่ได้แก้วมันแต่ใส่
เกี่ยวนะตัดขวดเอา
โอ้ยแก้วมีคำเตือนอีก ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดครับ มาใส่เส้นแล้วบ่น่ะ
ยังฟังเสียงตั้มบ่
โอ้โอ้โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งลีลาการตำนี่ไหม
ของแท้เลย
ของแท้เลยนี่
โยโยโย
บ่ได้ เบิ่งฝีมือการตำบ่าวหยองมาดนแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว โอเคเอา รวดเร็วทันใจ
โคกว่างนี่แหละ
เอาสากทิมเลยนะ บ่บาดลงทงหน้าคุณ มันเป็นจังไดน้อรสชาติ โอ้ยมันสิกินได้บ่ล่ะหยอง
เสียบคือเก่า
แซ่บคือเก่า แซ่บเสยบ่หยองวะ อบหยอง ไก่ตัวนี้ไหมอบฟางเป็นหยังมื้อแลง
มกไก่
เครื่องก็มีเด้ จับโยนกับเครื่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ว่างปั๊บ
เอ้ย
รสชาติเปลี่ยนเลยว่างปุ๊บ
เดี๋ยวมันคือสีจังซี่ เอาซีมเหมือนคนตำหน่อย
ยัง ก็จะเสียบอยู่
เอาเดี๋ยวเป็นยังไงจัน
สุดยอดครับ
ฮะ
สุดยอด
มันแซ่บอยู่นะ
ขนาดไม่มีผงนัวเลยเนี่ย
แม่นบ่
สุดท้ายก็กินดอกกินไปก่อน
เอาพี่น้อง สมบักฮงอยู่ทงหน้ามันคือเป็นสีอย่างสีเนาะ
ครับ
เอาเป็นซิ่งก่อน
รสชาติแบบลูกทุ่งเลย นี่นะ
ไอ้เหี้ย
แจ่มเลย
แซ่บเลย
ก็บอกแล้วตัว
โอ้พอดีเลยหยอง
ก็บอกแล้ว
อ๋อ
ผงชูรสบ่ต้อง มันหมด
ใส่ผงชูรสนี่มันยามกันแม่นบ่
ยามฝีมือของ
ยามฝีมือเฮา
ลองใส่ ที่ไหนได้มันบ่มี
สุดยอดเลยจาน
พูดแล้วเบาหยองคือจะเงยกินคือแท้
กินให้มันแซ่บ
ไอ้ยาพี่น้องแซ่บแซ่บเสยครับ
สมอยากว่ะ
โอ้มาเกอมาเด้อครับ กินส้มตำด้วยกันครับอยู่ทุ่งนา
มามามาครับมามามา มาตัวนี้ก็ได้กินไก่ละ
น้อง ประเทศลาวเขาว่าชนแก้วเข้าไปจังไง ตำจอกเอาตำจอกตำจอก
เอา
เอามาจานจานตำจอก
ครับเอ้ย ห้ามกินวันละเกิน2 ขวดป่ะ
ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด
มีเตือนไหม
มีคำเตือนในแก้วแล้วครับ ไอ้ยะ
มาสิไหล
แสบเสย
น้องใหม่ก็มีเหรอ กินสดๆ
เขาจะเบิ่ง
โอ้บ่ได้มาหน้าเบาหยองด้นแหละครับพี่น้อง
มากินเลย
ไปเอาหยังมาอีกแล้วนะ โอ้ไปเอาหน่อไม้แล้วมาที่นี่ มีหอดกอไผ่ด้วยครับอยู่นี่ หน่อไม้สดๆ โอ้ อันนี้ตำแบบลาวๆครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ใส่ตำมีตำเกิดครับอยู่ทุ่งนา
ยอดแล้วครับ
โอ้แต่บ่หยองฝีมือบ่ตกอีหลี
ยอดเนาะ ขนาดว่ามีผงนัวด้วยนะ ดีก็ได้ลดผงนัวได้ก็ โอเคอยู่
บ่ได้กินฝีมือบ่หยองด้นเลยครับพี่น้อง โอ้
พออิ่มพออิ่ม
ใส่ได้อีหยังมาหน่อไม้
น้องไม่น้องไม่ แก้มแก้ม
เอาแล้ว
มาสิ เดี๋ยวสิละ
แม่นบ่ล่ะจาน
แม่
ใส่เฮ็ดจังได
นี่ เอาลองลองลอง กินสดๆวะนะ ลองสิเบิ่ง มันแซ่บอีหลีเลย
ครับ
กินกับตำหุ่ง
อันนี้หน่อไม้สดๆเลยครับพี่น้อง
ขมก็อย่าว่ากันเด้อ
หืม
แต่มันขมก็อย่าว่ากัน เอามามันเข้ากันเด้
แม่นบ่ เบิ่งสิลองเบิ่ง บ่ขมนะ
หืม
บ่ขมเนาะ
บ่ โอ้ยหน่อไม้หวานเสย
โอ้หน่อไม้หวานสวย
โอ้ไปหอมแม่งมาอีก
โอ้
ไม่หอมน้องไม้ไม่หอมเออ
เกษตรกับเกษตร
มีลูกแนวเนาะ
ปลา เอา โอ้
สร้าง
มีหยังใส่มั้ยครับพี่น้องเอ้ย
ตกลงสิไปสร้างอยู่ทางเกษตร
โอ้ เบิ่งที่เราจักใส่ไม่ยั้งเข้าไปที่นี่
ตำปลาเหรอบัดเทื่อนี้
เออ
ปลากับปลา ก็หน่อไม้แซ่บๆนะ
เออหน่อไม้มันบ่ขมเนาะ
ก็กินเศษนะครับจะได้ขาประหยัด
บ่
นะ
ยอง
หน่อไม้บ่
ฮะ
หน่อไม้บ่ขม
หน่อไม้มันบ่ขม
หน่อไม้หยังอ่ะ
เออ หน่อไม้อีหยังนี่
กรอบลองชิมมั้ง
โอ้ย เผ็ดแท้เนาะ
ขมมันยัง
เออ บ่ขมจ้ะ
หน่อไม้หวาน
แล้วทำไมไม่ใส่น้ำตาลหรือเปล่า
หน่อไม้ซื่อๆ หน่อไม้ซื่อๆ หน่อไม้หวาน ต้นไผ่ตัวอื่นอย่าไปเอาหนอมากินไปสิเด้อ
เออยังมันขมแม่นบ่
ผมปิด
เออนี่บ่ขมเด้อครับพี่น้อง
กินสดได้ครับ
มันสดได้เลยนี่ เอิ้นไผ่หยังเลยหยอง
ไผ่จืด
ไผ่จืด โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวกินส้มตำกัน คลิปนี้จบสำนี้แล้วครับผมบ่ได้มีหยังหรอกครับมากินส้มตำอยู่หน้าบ่อหยองครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักบรรยากาศ กินแล้วไปโต๊ะอื่น